มารอสำรวจป่าคือเขาครับผม มาที่ยินเสาเลือดมันเอิญว่าพอเฮ็ด เฮ็ดอีหยังบ่พี่น้อง ทุนมีเสียงมัน หาอยู่ไต่ไปตอง เฮ็ดหยังสิออกเนาะแห้งแรงปานนี้ เฮ็ดหยังล่ะเสาเดือน เฮ็ดหยัง
เฮ็ดทาน
เฮ็ดทาน เอ้อแห้งปานนี้ได้พี่น้องนี้ ดินแห้งจนว่า แห้งจนแบบ ไม่มีความชื้นอหยังเลย เฮ็ดทานออกเสย
เฮ็ดทาน
โอ้นี่เดดอกหนึ่งเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้หลายดอกบ่เห็นจักดอก
เฮ็ดทานอี หลายดอกอยู่แต่ว่าเพิ่นก็แห้งซ้ำดินเอง
โอ้ย อ่ะสวัสดีพี่น้องเลยเนาะสวัสดีครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมพอกันอยู่ป่าคือเขาเด้อครับผมวันนี้มารอสำรวจป่าเบิ่งเนาะ
จ้า
อากาศร้อนๆดินแห้งๆสิพออีหยังครับผม พออันใดเอานั่นเนาะสาวเดือนเนาะ
จ้า
บ่ว่าสิเป็นหมากย่างบ่ว่าสิเป็นมดแดงเนาะ
ค่ะ
คันพอก็เอาละพี่น้องไปดูในกันมื้อนี้หมานอีหยังครับผม มาพอเลยเฮ็ดเนาะ อ๋อ
มันแม่นบ่
นี่พี่น้อง นี่ครับผมเฮ็ดทาน ว้าโถแยงคักแต่สาวเดือน
อือ
กินได้บ่นี่ ลองดู
มันก็อันนี้อยู่เดะล่ะ
คืออ่อนๆเนาะ
อืมเบิ่ง
มันยังขาวอยู่
มันแม่นบ่ล่ะ
เอาลองดู นี่จังไดกินเนาะเฮ็ดทาน ดินแห้งออกเสยเนาะ
แต่ว่าอุ้ย
โอ้ขายังขาวอยู่โอ้
งามอยู่ล่ะ
ยังอ่อนเสย
เนี่ย
ท้องขาวๆอยู่เด้
แต่ว่าคันมาทันนี่สิกว่านี้อยู่เดะงามกว่านี้อยู่เดะคิดว่า
นี่ นี่มาสร้างเป็นกระไดเลยครับ
เดี๋ยวบักย่างมานะ
ถึงเขาป่าครับผมถึงมาถึง นะโอ้อันดี โอ้ยดันดินดันดินแบบแห้งๆขึ้นเลยพี่น้อง นี่ครับผม
ก็สะอ่อนเนาะ
ดันคือแบบแห้งๆเลย ถึงได้เสยนะหุ่นดอกนี่
เหลือต้นก็พอปานนั้น
สองสามโอ้ สองสามดอก
เหลือต้นเห็ดก็พอปานนั้นเบิ่งนี่วะ
โอ้ยแห้งจนว่าดินเป็นผง
อืม อืมงาม
นั่นยังอ่อนๆอยู่
ทองงามเสียเลย
โอ้ยเอาเนื้อครับผม
นี่ตัวนี้งามสวย
โอ้งามเสย <laughs> งามเสย
บ่ได้เคลียร์เบิ่งเนาะอยู่ใต้ตองอะอ้าย
ไปต้องดี เดี๋ยว
น้องสองดอกเหมือนกัน
เป็นจังไดกินเห็ดฐาน
หนึ่ง
หนึ่ง
ก็สิหนึ่งแก้วซีฟู้ดเพิ่นว่า อู้ มึงจะอู้อีหยังน่ะ นี่นี่นี่ตัวไม่อีหยัง นี่สาบบ่ สาบป่ะ
ไปสีดอกเดียว
อืม
แต่ว่าสิหายากแห้งเนาะไปใหม่เพิ่นสิหนาแห้ง
อืม
โอ้โหทานี่หยัง
คือเรียนนี่เด้ดอกนี่ อืม
อุ้ย
เกยแห้งไปในดิน
เปิดหาหมดสิพออยู่
อู้อ้าย
ไม่ต้องหนาโพด
นี่
อุ้ยอ่อนนี่แหละเนาะ ยังอ่อนยังหนึ่งได้อยู่
นี่ แม่นจ้ะ ป๊าด
มาพอไว้คือนี่อยู่
อีหยังระแบบนี้โอ้ย้
โอ พอต่อเนื่อง
โอ้ยแต่เนื่องอีหยังเบิ่งแน่วะ
แห้งหมด
อุ้ย
โอ้ยแห้งหมดบ่ได้หรอกนะแห้งแล้ว
อุ้ย เสียดายเด้พี่น้อง
แห้งหมด ผู้เดดอกหนึ่งแม่นบ่น่ะ
โอ้ย
โอ้ยแห้งที่หมดนั่นเด้หมองกระตากับแม่นนั่น
นั่น เฮ้ยเพิ่น
นั่นเด้แห้งที่หมดเลย
ป๊าดพี่
โอ้ไปทับๆซ้อนๆอยู่
ป๊าด ป๊าด
อ๋อถ้าเอาได้เนาะ
เดี๋ยว
เอาได้ดีหนึ่งพอดีเลยที่นี่
นี่ พี่อุ้ยอ้ายเนี่ย
โอ้
กลุ่มหมู่หนึ่งเลยน่ะนี่
ยเป็นเครื่องเลยอุ้ย พี่
โอ้ยเสียดายเด้
โอ้ยแม่นหมดเลยเพื่อนนี่
เบิ่งที่ละเนี่ยเนี่ย
นี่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 แห้งหมดเลย ใส่บ่นี่ไหน อ้ายแห้งหมด นี่ดอกหนึ่งครับผม โอ
เอ้
ยแห้งหมดเลย
อ อีหยัง
พี่ดอกหนึ่งหมดง่ายเลยเดือนนี้
เสียดาย ได้บ่
โอ้
โอ้ผุนดอกนี่
โหหลายตัวละโอ้ยบ่ได้ซ้ำ
อุ้ยอ่ะ <laughs>
แห้งหมด
โอ้เป็นปวกเลย
โอ้ถามว่าพออยู่นี่มันสิได้เป็นตาพุ่นทีนี่
โอ้ยปวกกินเมิดโอ้ยเป็นอยู่นี่เด้อเดี๋ยวสิมาเก็บใหม่
เป็นเสือต่อเนาะ
ฝนตกเออ
โอ้ขอทาน เกิดเป็นหมูเพราะว่าเห็ดถ่านเกิดเป็นหมูแท้เลย
เนี่ยค่ะ พี่พี่ พี่
นี่คือล่ะเป็นกองๆอยู่
พี่ โอ้ เสียดายดิ
บ่ได้ซ้ำแห้งหมด หาเบิ่งตรงนี้ดอกดอกอ่อนคือบังหันแหละ ต้องหาเบิ่ง โอ้ยังขออยู่เรื่อยๆเด้อครับผมแต่ว่า เอาบ่ได้หลายแห้งเนาะ
เนี่ย <laughs> เทิงเถาเทิงบ่สดใส <laughs>
ถึงเฒ่าถึงบ่สดใสว่าซั่นสิเดือนแล้ว
โอ้ย นี่
นี่
อันนี้สดใสอยู่ อู้
อื้อ เห็ดพง บ่แม่นเห็ดถ่านเด้อพี่น้องเห็ดพง
นี่ เห็ดผง โอ้
ป๊าดเกิดไต่ต้องเนาะมันเคลียร์ก็คือสิพออยู่ดอกดอกที่มันกำลังอ่อนๆนี่
แม่นจ้ะ
อ่า
เอา ได้หนึ่งหนึ่งหนึ่งหน่อย
เก็บครับ ได้เก็บก็มีแห้งแล้วล่ะครับผม
<laughs> ได้บ่ายได้สูนได้แค่แห้ง ก็คือ ก็คือว่าสิพอหน่อยเนาะ
แม่นบ่คิดว่าสิพอเลย
ดินก็แห้งแห้งเลยจ้ะ
แห้งจนไงกลุ่มเลยแหล้ว
ก็จะคือจังไดล่ะก็คือ
พออีกดอกหนึ่งครับผม โอ้ดอกนี้งามอยู่
คมเดียวหน่อย
อืมดอกงาม
คมเดียวเองเด้อ ไม่จะดอก
ดอกนี้งามยังอ่อนอยู่
อืม
ยังเดียวแต่ว่าหายากยังไม่หลาย
อืมเบิ่ง นั่น พออีกบ่นี่
หาเรื่อยๆคือสิได้เรื่อยๆอยู่เรื่อย
เบิ่งเบิ่ง
เดือนเราขอดอกนึงเลย
น่ะ
โอ้โหเดือน
โอ้ย จะได้ก็จะได้มาจะได้ ติดเครือ อืม
โอ้สองดอก
ดอกเดียว เหยียบถือ แตกปุ ใส่เลยเห็ดเห็ดใส่
แมนเห็ดถ่านแมนเห็ดทราย
เอาอยู่ในใส่
ย่างหาจนเมื่อยครับผม เห็นสำนันเองเนาะเขาเดือน
ฮะ
ว่ายังหาจนเมื่อยเห็นสำนันเอง
นี่
ออกออกอยู่โฮมเดียวอย่างนั้น
งามบ่
โอ้งาม
ให้อันนี้นะ
เมื่อนี้ก็พอกันในวันที่ หนึ่ง พฤษภาเนาะ
แม่นจ้ะ
วันแรงงานแห่งชาตินะครับผมที่หนึ่งที่สองเนาะ วันหยุดของหลายๆคน
หยุด พักผ่อน
พักผ่อนครับผม
แต่ไม่พักผ่อนนะ
หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
โอ้
เลาะป่ากระเพราเดือนในเวลาที่ดินแห้งๆนี่แล้วพี่น้อง ฝนบ่ตกจักเถื่อ
เก็บของยางก่อน
รอฝนกันทั่วประเทศเลยเนาะ มีฝนอุณหภูมิก็สูงแห้ง
แหลง ทวนหน้า
อุณหภูมิสี่สิบกว่าองศาสุมือสุมือเลยครับผม
สี่สิบสอง
ฮ้อนจนอยู่บ้านบ่ได้ ออกมาปางสีไก่คือยังเย็นสบายอยู่ อยู่บ้านมีแต่ลมห่อนลมเอาเข้ามาอุ้ยพี่น้องรักษาสุขภาพกันด้วยครับผม ช่วงนี้งดออกแดดแห้งๆจัดๆเนาะ อุณหภูมิสูงเกินครับผม ดูแลสุขภาพกันสุขทุกคนครับผม อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับช่วงนี้ มีความสุขหลายๆในวันแรงงานครับผมวันแรงงานแห่งชาติ